เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
ค่าฝันคาถาเด้อผมยังเล่นไม่เก่งเลย
ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
เล่นเข้า
ไปชมกันเลย
ขอโทษประสบการณ์หมดปลายพิมพ์
จะบ่เอาตัวที่เคยเล่น ตัวที่ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเอาไปเล่นในโหมดทดลองอยู่ ไม่รู้อะ
เอาละฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับ
ยังสามบอก ในป่าโก
VOLKATH ครับ วันนี้ไม่ได้มาลงแรงครับ มีมาเล่นกับทีมฮะ
เอ้ย
ทีมเพื่อน
ลม
ก็วันนี้ก็รวมพลคนเหนือ เรียบร้อยครับ first blood ไปครับกับ
แข็งเป๊ะ
คิวกอดฮะ
ป้าเลยป้าอย่าไปคิดมาก
เอามันแล้วเขา
เล่นโหมดปกติครับ พอดีว่ามี4ฮะ ไม่ครบ5เลยลงแรงไม่ได้ฮะ
มันดึงมันตายแน่นอนตอนนี้ดึงตัว
นะฮะอย่าไปซีเรียสฮะก็ไปลุยกันเลยฮะ
ตอนตีป้อม
ถือว่าวันนี้มาดูเกมสนุกสนุกกันฮะ VOLKATH ฮะไปหัดไปฝึกมาพอสมควรฮะ
เสียงหลงเลย
จังหวะนี้กระโดดเข้าไปฟาด ไอ้ป้อมครับต้องถอยทิ้งระยะออกมาก่อน
เอาลาดแดงมันก็ได้อยู่เด้อ
VOLKATH เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเล่นสนุกฮะ เล่นสนุกเล่นมันนะจังหวะนี้เข้าไปกด skill หนึ่งฟาดไป เหมือนฝั่งตรงข้ามมา2ตัวฮะเจอป่าฝั่งตรงข้าม หนีไม่ได้ก็สู้เลยฮะ ลดเลือดไป ถ้ามีของอีกหน่อยก็คงไหวฮะ 2-1
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เคลียร์ dark เสร็จแล้วครับ
ไม่เปิดมาแตก
เหมือนคิวก็จะพยายามมาตีป้อมฮะจังหวะนี้กระโดดขึ้นมาวิ่งไล่ฟาดหญ้าในป่าไปฮะ
น้ำสี่ว่ะ
ไม่เจอน่าจะอยู่อีกพุ่มฮะ โดดแล้วก็โยน skill เข้าไปคิวกอดโผล่มาฮะ จังหวะนี้ซาต้าเราบินฮะ เรียบร้อยครับเก็บคิวกอดมาได้
สี
วาบกลับไปเติมเลือดฮะแต่วาบซ้อนกันไม่ได้ฮะ
เอาโอ้ยมีแต่
กลับมาอยู่เลนกับคิวกอดต่อฮะ
ฟาง
น่าจะคอยแลกกันไปฮะตอนนี้
ไม่ใครตีกันเขานะ
เล่น offlane ต้องทำใจฮะ เหมือน solo player ไปฮะ นานทีปีหนก็จะมีคนมาเติมฮะ แต่มาดูว่ามีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า ไม่มีจังหวะนี้ รอคิวก่อนพลาดฮะ ต้องออกมานอกป้อมนิดนึงฮะ อยู่ในป้อมแบบนี้เราเข้าหาลำบากฮะ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะรู้สึกตัวจังหวะนี้โยน skill เข้าไป skill หนึ่งไม่ติด ถ้า skill หนึ่งติดนี้น่าจะไหวฮะ จังหวะนี้ต้องบวกแล้วแลกกันไปฮะ
โอ้ย
ก่อนจะ ulti ฮะต้อง skill หนึ่งเพื่อเก็บ stack ให้เราเป็น True Damage ฮะ เวลาขี่มาจะค่อนข้างแรงฮะ แต่เมื่อกี้กดไม่ติดฮะ ตอนนี้รอเคนมาตี dark ฮะ แต่เหมือนว่าเพื่อนแกร็กเราจะดึงศัตรูได้ฮะ จังหวะนี้ เทลนัดมาเก็บซานิดไปได้ฮะ พยายามตีป้อมครับ โยน skill เข้าไป ไปหามังก้าครับ เพื่อนดึงออกมากด execute พลาดไปฮะ จังหวะนี้แต่เราเล็งได้คืนฮะ ตารางมีนาคอสครับ พยายามไล่ตามนาคอสไป แต่โยน skill น่าจะไม่ถึงก็ยังไม่โยนฮะ ตอนนี้เน้นไปที่ป้อมฮะ แกร็กพยายามดึง เมื่อไม่มี creep ก็ต้องถอยทิ้งระยะก่อนฮะ ไปช่วย เคนตีป่า เข้าไป dark ครับ เรียบร้อยครับ เก็บ dark มาได้ ด้านบนมีคิวกอดครับ
เพราะว่า
เคนต้องไปล้วงฮะ
เออทำความขยะดีกว่า
แต่เหมือนเคนรออะไรครับเนี่ย ไม่เห็นว่าคิวกอดอยู่ตรงไหนก็ มาติเคลียร์ป้อมแบบโผล่มาแบบนี้ก็ไม่รอดนะฮะ เรามีป้อมคุ้มกันอยู่ฮะ ฝ่าทีครึ่งหลอดฮะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีคนกันป้อมฮะ
ไกลตาย
สานิทพยายามจะเข้า จังหวะในขี่ม้า ฟาดไปโยน skill เข้าไปฮะ ไปกัน 1-1ฮะ เรียบร้อยครับเก็บซานิทมาได้ แต่คิวกอดเข้ามาครับ โดนเก็บไปฮะ ป้อมยังไม่แตกฮะ จังหวะนี้คิวกอดพยายามตีป้อมครับ มีซาต้าแล้วก็เคนพยายามขึ้นมาดัน
ไม่มีอันติว่ะ
ก็ต้องดูกันฮะ
เอาไว้ฆ่าความหน่อย
จังหวะนี้เคนพยายามเข้าไป ซาต้าบินครับ เรียบร้อยครับ เคนเก็บมาได้ เข้ามาเวทแดงป่าฝั่งตรงข้ามฮะ ด้านบนมีสนิทคอยกันป้อมอยู่ โยน skill ไป ไม่โดน นี่ก็ดูจังหวะฮะ เหมือนเคนจะพยายามเอาข้างหลังฮะ เราไปตีป้อมฮะ
ได้ครับ
เคน fight กับซานิครับ แต่เหมือนจะไม่ไหวครับ โดนซานิเก็บไป ซาตามาตามเก็บงานครับ เรียบร้อยไป
พีซีพี่
ตอนนี้รอจังหวะแกลกดึงฮะ ซาตาบินเข้าไป เก็บมากังก้ามาได้ครับจังหวะนี้ ulti เข้าไปกลางวงไฟฮะ แต่โดนป้อมตีกด ulti นี้ออกมาก่อน
ป้อง
ตีป้อมโดนตีทีเลือดเหลือโลฮะ
พี่ดิ่งกลับบ้านเถอะ
ต้องกลับแล้วฮะแบบนี้
เล่นด้วย
ที่เหลือปล่อยให้เพื่อนจัดการไปฮะ
ไปกินกล้วยก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมา
เพื่อนจะเอามังกรนะเราแวะมาเก็บ บัฟแดงก่อนนะ
เข้าได้นะมันออกมาได้นะแบบ ไกลๆ
ช่วยผมกินกล้วยหน่อย
กระโดดเข้าไป ตอนนี้ได้ป้อมกลางแล้วฮะ เพื่อนพยายามดันป้อมล่าง ป้อมบนก็แตกเรียบร้อย เกมนี้น่าจะชิวๆครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ
ล้านแล้วนะ
ได้บัฟฟ้า
ตรงนี้ ใจเย็น น้อยผมดึง
ขีบกลางเข้าครับจังหวะนี้โยน skill เข้าไป flick เข้าไปเก็บคิวก่อนมาได้ฮะ
เปิด
ขวบมาเข้าไปกลางวงไฟฮะป้อมเปิมไม่สนครับกระโดดเข้าไปครับเก็บมาได้ครับมังกังก้าเอาไปกลางไฟ2-1ครับจังหวะนี้มีเคียวมี
รอบ
ulti ฮะยังพอทนนะ เก็บไปครับเรียบร้อยครับ ที่เหลือเพื่อนจัดการนะ ก็เกมนี้ก็ชิวๆเก็บไปฮะ
กูก็ได้
ไม่ใช่แรงแต่ก็สนุกพอควรนะ ก็ต้องขอบคุณทีมนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดติดตามทุกคนนะฮะ
แกเอาออกแก
ฝากคอมเมนต์แนะนำแท็กติกต่างๆได้นะครับ MVP ก็เป็น VOLKATH ฮะ นี่ก็จบไปครับ ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย
อูอีอามัวมา
โอเคก็น่ะ ถ้าเล่นก็เล่นสุดแล้ว
แล้วผมเล่นป่าไม่เป็น ปะผมไปปลูกผักละ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ